ปอ
อ๋อตุตกตั้งแต่สามทุ่มพู
เนาะ ตั้งแต่เก้าโมงฮอดแปดโมงเช้า
แม่น
ปอ
อ๋อ
ป่านนั่นบ่แสดงแสดงว่าเฮงอันนี้เนาะ
เบิดมื้ออหลีเนาะ
แฮง
ไอ้จักอยู่เป็นหยังคนยังตก
แม่น เป็นอะไร
เจ้าเจ้าเจ้าคิดง่ายบ่
แม่นยัง
บ่รู้
อ้าวไอ้สิเว้าสู่ฟัง
แม่นยังบ่เวียน
นี่แหละ อ่าเจ้าแม่นางน้อยธรณีเพิ่นเพิ่นเห็นในสร้างคุด คุดอ่านี่บอนสิปลูกบ้านจากเฮือนน้องป่านี่มันแข็งเพิ่นตกไหบาดนี่
โอ
อ่าแล้วมันคุดง่ายบาดนี่คือไปเชื่องขนม
้
อ๋อ
ขนม
คือเดียวขึ้นไปหมูแดงครบบ่แม่นบ่เบิ่งนี่น้ำแข็งน้ำขายแช่อยู่หั่น
หูครบหู
โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ยผิดแผนแล้วเจ้าผิดแผนแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ อย่า โอ้ ที่ขึ้นไปเชื่องขนม เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมากับป้าดโถเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอกคูบตอกหางไว้แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งบ้านทั้งเฮือนของน้องลูกป่าลูกครึ่งไทยลาวพ่อพี่น้องเอ้ย ป้าดที่โถเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าสากไว้เรียบร้อยค้างห่างกลางห้อยไว้เรียบร้อยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะก่อนอื่นเบิดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ พ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยเอาพบพ้อกันเนาะอ่าอยู่ที่ นี่ละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ อ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องลูกปลาลูกครึ่งไทยลาวเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อขอพี่น้องเอ้ยสบายดีกันอีกเทื่อนึง อ่าก็ถือว่าดีมุกดีใจเนาะพ่อพี่น้องเนาะกับทางน้องลูกปลาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวบ่าวเวียดเปลี่ยนมุมกล้องให้เบิ่งก่อนเด้อเนาะ เนี่ยดีมุกดีใจน้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าเสาสิบสองต้นทางไอเตียงละว่าพ่อพี่น้องเอ้ย และหมูทรงกับทรงโมเดิร์นได้เพิ่นว่าพ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่างามเนาะพ่อพี่น้องเนาะงามคัก อ่าอันนี้นี่คือสิเป็น บ่อนเสาเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นสิขุดบ่อนนี่บ่หรือจังใด เนาะก็ว่ากันอีกเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ย พุ่นละเนาะทั้งเสา กองทราย บล็อก เหล็กเนาะพ่อพี่น้องเนาะทั้งปูนเพื่อนไม่เท่าไม่ไงแต่ทางสร้างเพิ่นยังเมื่อพักผ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ละก็สิไปทักทายสบายดีเนาะกลับมาทางน้องปลาลูกครึ่งไทยลาวพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเนาะว่าหลายย้ายกันห่างต้นตาลก็เป็นผมเป็นเงาคักอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย ทุก ไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ป้าตัวผู้สาวชำน้อยมาแต่ใช้อันนี้สบายดีเด้อน้องหลาเด้อสบายดีเนาะกำลังว่าสิไปหาอยู่ห่มอยู่เงาเนาะป้าโธ่
วันนี้ที่ว่าเปลี่ยนแปลงหลาย
จังไดอะนะหานั่งอยู่ห่มก่อนนะก่อนจะถามกันกันเนาะ
นั่งอยู่ห่มพุ่นไปยังบ่เวีย
โดยโดยโดยเอ้าสบายดีเด้อเนาะสบายดีเอ้าขอบใจขอบใจขอบใจหลาย
ผมย่อ สบายดี โอ้ยอย่าคิดผิดแล้วบ่แม่จ้า
ๆเออ เอาบ่แม่นว่าซะปานกันกินเด้อน้องปลาเด้อเฮาเด้อ
ศพหนึ่งพี่น้องเนาะ
เอ อโธ่ขอบพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้จัดอ่าเป็นโชคเลยให้น้องเพิ่น
แม่ถ้ากินเบิดอยู่บ่เขียวเหียนเด้อ
เบิดนี่หัก
หลายมื้อ
เริ่มไปไทยแขวรอบ
เตรียมตัวไปถ่ายแขวเนาะไปไปนั่งอยู่พุ่นไปน้องหลาไป
แม่น
เนาะ เอาเนาะนี่ละมา แนมเบิงบอล ปลูกบ้านสั่งเฮือนเป็นจังไดน้องป๋า ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
เออดีใจจนพูดไม่ออกเลย
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> นั่งเอานั่งเอามันจังบ่ย้อนแสงเนาะเพราะเขายืมอยากย้อนแสงแน่น้องเอ้ยจ้อยเจ้าสิว่า เป็นหยังคือถ่ายคลิปให้น้องดำแท้นะจ้อยเจ้าสิให้อ้ายอีก
คือขี้ลายแท้บ่
เออน้องคือขี้ร้ายแท้อ้ายว่าซั่นเนาะ อื
น้องเพิ่นต้องยังย่อเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน
ม นี่นั่งเจ็บบ่ได้เนาะแบบที่ละ
จะได้น้องฝนตกแห้งว่ามื้อนี้เออทางกัน ทางบ้านน้องแห้งเติบเนาะ
ตกตึกนะ ตอนสามทุ่มฮอด แปดโมงเช้า
ป๊าตกตกตั้งแต่สามทุ่มพู
ปอ ตั้งแต่เก้าโมงฮอดแปดโมงเช้า
แม่น
ปอ
เออ
ป่านนั่นบ่แสดงแสดงว่าเฮงอันนี้เนาะ
เบิดมื้ออะลีเนาะ
แฮง
ไอ้จักอยู่เป็นหยังคนยังตก
แม่น เป็นอะไร
เจ้าเจ้าเจ้าคิดง่ายบ่
แม่นยัง
บ่รู้
อ้าวไอ้สิเว้าสู่ฟัง
แม่นยังบ่เวียน
นี่แหละ อ่าเจ้าแม่นางน้อยธรณีเพิ่นเพิ่นเห็นในสร้างคุด
อ๋อ
คุดอ่านี่บอนสิปลูกบ้านจากเฮือนน้องป่านี่มันแข็งเพิ่นตกไหบาดนี่
แม่น
โอ้
อ่าแล้วมันคุดง่ายบาดนี่
โดย
อ่า
เจ้าธรณีเพิ่นอีตนเนาะ
เอาบ่เวียดว่ามีเหตุผลได้พ่อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เจ้าว่าแม่นคืออ้ายอยู่บ่ฉันเนาะ
บ่รู้แหล้ว
ปลูกขึ้นมานี่
บ่ฮู้เจ้ากระโดยนะกูวะ
หลังว่าใหญ่ได้นี่เนาะ
หนูหนูไม่เชื่อแล้วค่ะดิ เอาว่าหยอกว่าเชี่ยวกันซื่อๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะเป็นยังได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กับหยังเด
อืม้
มื้อนี้
กินข้าวกับปิ้งไก่
ปาดโต
ปิ้งไก่ เซนูบ่เรืออยู่ไส
ปิ้งไก่ในบ้านแล้วผมบ่ได้ซื้อแต่
อ๋ อ
อืม
มัน
ทางสร้างเด้เพิ่นเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนบ่
แม่น
อืม
โอ้ยนั่นล่ะทั้งน้องปลาเพิ่นก็ถือว่าหลายมื้อเลยบ่ได้ขึ้นมาเยี่ยมนี่ทั้งน้องแววตาก็ได้ทั้งเอาเวียดนี่
แม่น จนน้องเพิ่นจะจำไม่ได้แล้วนะ
เออ
จำได้อยู่ดอก
จำได้ <laughs>
จำได้อยู่บ่
มีมีผู้ใดแน่เขามาเยี่ยมมายามมื้อนี้
ก็มีอยู่
มีอยู่แต่แต่บ่ฮู้ชื่อเพิ่น
รู้อยู่
โดย
ข้าวบ่าวบอด
เออ เขาบ่บอสโดยโดย
อืม บ่าวหมวกกันน็อกสีบัวนะบ่
แม่น
ไผบ่เออบ่บ่บอยนะบ่บอยบ่บอสต่าง
บ่บอยเนาะ
แม่น
หาก เนาะเออเขาให้อ้ายเพิ่นดิ
ต้องจำหมวกกันน็อกสีบัว
เขาให้อ้ายเพิ่นยังบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
ยัง
เออยังเพิ่นยังยังบ่กลับมาแต่เหนือทางไอ้เตียงแล้วนะ
โอ้ทางไอ้เตียงเพิ่นไปเหนือ
เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วบ่เนาะยังยังบ่ฮู้ข่าวคือกัน
วานเห็นเพิ่นมาไหม
เอามาแล้ว
โอ้
เอา เออไอ้เตียงเรากลับมาแต่เหนือแล้ว โอ
เพิ่นก็สิมาเบิ่งเวียก้งานเฮือนน้องปลาแน่เนาะ
แม่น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 เนาะแต่ว่าทางสร้างเพิ่นได้ได้ลงไม้ลงมือได้จากมือแล้ว
มันก็อยู่บ่ดน
มื้อนี้นะมามา
หา
อืม
ตอกกลอนไว้แต่มื้อ
อืม สองสามมื้อแล้ว
ตื่นมาก็เห็นเลย
<laughs> เนาะเออพ่อพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็อ้ายเห็นคือได้ยินเพิ่นว่าว่าอ่า F เพิ่นมี เอฟ ซี เนาะเบาเบากุ้งเนาะแม่นบ่เบากุ้งเพิ่นมีอ่า เอฟ ซี ทางอ่าบ้านเกิดของน้องลูกป่าเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทย
สระบุรีเนาะ
อ่าเพิ่นว่าพ่อน้องป่าบ่
สุพรรณบุรี
เออสุพรรณบุรีบ่
สุพรรณบุรีสระบุรีไม่ใช่บัดนี้
เอาเห็นแล้วว่าคือว่าสระบุรีว่ะได้ยินแล้วว่า
อืมโดยโดยเพิ่นก็เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะอ่าญาติญาติพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นว่าเอ้าแนะนำให้อ่าทางเบากุ้งเพิ่นเนาะมาเยี่ยมมายามทั้งน้องลูกป่าลูกครึ่งไทยลาว
เพิ่นแนะนำ อ้าตัวบ่าวเวียดได้เบิ่งน้องลูกปลาในกล่องคือมันงามคักแท้ว่าเนาะแหน่
อืม
บ่งามบ่งาม
ควักควักน้องควักควักเลย
งามน่ะหน้าใสคักเนาะ <laughs> ถึงเวลาน้องปลาต้องควักให้สาวแวว
ควักเลย
บ่แล้วบ่แพ้ซะแวดอกซะแวงามกว่า
เนาะเออเออว่าแล้วก็เอางูงูมาทางควักแล้วก็สิถามมันก่อน เป็นยังไงคืออ้ายเห็นว่าเจ้าซื้อหมูบ่น้องละซื้อหมูมาเลี้ยงบ่
ซื้อหมูหยังซื้อหมูย่าง
<laughs> เออชื่อเลี้ยงชองโตบ่คืออ้ายเห็นคือสีสีเขียวกับสีแดง
หมูคุณงม อ๋อตอนอาหารยกให้น้าสาวแล้ว
เออยกให้น้องเตี้ยเพิ่น
อืม
แม่น
น้องเตี้ยเพิ่นก็อยากเลี้ยงหมูอีก
แบบว่าเห็นเพิ่นน่ะบ่มีหมูให้เพิ่นนำ
อืมปั่นเพิ่นตัวหนึ่ง
อืม คือน้องลูกปลาในเบ่งปันเนาะ
โดยโดย โดยว่าแต่จังได้จะแหกมานให้มันละบ่มื้อนี้เกลือห้ำละบ่
ให้น้าสาว
เชื่อแล้ว
เกลือแล้วเกลือไปเท่าไดมื้อนี้
ก็บ่หลาย
บ่หลายเนาะอ่าแต่ว่าจุบอยู่นมป่องหนึงแม่นบ่น้องละ
บ่แม่นเราไปลักไปซื้องัวแล้วบ่น้องปลา
แม่น บ่
เอาข้อยเห็นงัวอยู่ในตารางเจ้าผู้
เฮ้อ
ผู้นี้หั่นน่ะ
โอ้บัดนี้
งัวในตารางหั่นน่ะ
งัวพ่อเฒ่าข้อย
โอ
เออน้องปลาลูกค้รึ่งไทยลาวชื่อวัวได้ตัวหนึ่งแล้ว
หยอดหยอดกระปุกหมู
หลังจากยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายทำเอ้ยเนาะ
เห็นงัวอานอนเขี้ยวเอื้องอยู่เนาะกระตัวยกระตัวยอยู่เฮ้ยป้าว่ะ
อืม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 แต่ว่าทั้งเป็นสร้างเป็นหยังเพิ่นเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนแม่นบ่น้อง
แม่น
อืมคันเป็นได้เจ้าพ่อเพิ่นกินอยู่นี่บ่หรือใดอะ
<laughs> ให้กินอยู่
เออเพราะว่ามื้อนั้นน่ะสร้างเพิ่นน่ะโชคร้ายแน่น้อยหนึง
ว่าซั่น
โชคร้ายบ่เวียดเข้ามาชื่ออ่าเอ็มร้อยเข้ามาไว้สิไว้ให้อ้ายสร้างเพิ่นแหละเข้ามากับสาวันมื้อน่ะ มาผัดเพิ่นบ่อยู่
โอ้ย
โชคร้ายบ่ได้กินของบ่เวียดซ้ำ
บุญปากแล้วบ่บ่มีซะมื้อน่ะเนาะ
อ่าน้อยน้อยคนใดที่ได้กินอ่าแบบประเภทเอ็มร้อยบ่หยังบ่ที่บ่เวียดชื่อมาให้น้อยคนนะ
บ่ได้กินซ้ำเนาะ
อีหลี แม่นแล้วบุญปากบ่มีข่อยยังว่าอยู่ เอ้ยจักสิว่าบุญปากบ่มีจักสิว่าจังใดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพอมาน่ะบ่พ่อเพิ่นมื้อนั้นน่ะ
เออตะ
เห็นแต่น้องปลามื้อนั้นน่ะพากันยิ้มกันหัวอยู่เป็นจังไดมื้อนี้บ่เจ็บหัวบ่คือสะลึมสะลืออยู่
ก็เจ็บอยู่
เอ อ
แดดแห้งเนาะฝนตกอีกมื้อนี้
บ่บ่บ่แบบอากาศมันเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนแปลง
พึ่มมาบัดเดียวเมื่อคืนนี้บ่ได้หัวจักจากบ่
เราไปนอนเทือนไม่เฒ่าเนาะ
เอ อ
น่ะนอนเรือนแม่เฒ่าก็ยังอั่งนะ
นอนเถอะ
โอ้น้ำอ่างในเอื้อนผู้
เป็นได้นะ
แม่น
เออเออมาบอลนี่แค่นี้น้องขาวน้องปลาขาวจั่วแล้ว
ใส่ข่อยกับบ่เว้าอะไรงามซ้ำบ่อยู่น้องปลาแล้ว
เพราะน่ะบ่มันเด็กย้อนเด้เพราะ
แม่น น้องปลาเนี่ยผู้งามเลยเนาะ
เออ เอาบัดนี้มาทดสอบอ่านี่น้องปลาก่อนหน่อยนึงเรื่องสีบ้านสีเฮือนหรือว่าเรื่องหลังคมหลังคาเฮือนนี่ยังได้คิดได้แล้วบ่ไอ้บอกให้คิดมื้อนะ
มาสอบยัง น้องมักสีใด
เอาสีชมพูคือเก่า
เอา
หลังบ้านมาสีชมพูหรือว่า <laughs>
<laughs> หลังบ้านมันสีชมพู
<laughs> พ่อไปแต่หัวแท้เนาะหลังบ้านสีชมพูโอ้ยเนาะ
บ่เอาแล้วหลังบ้านสีชมพูนี่
เอ่อ
เอาหลังบ้านสีหยัง
บ่
หลังคานี่เอา
สี
เออ
เป็นแบบสีใดก็ได้เออฉันจ้า
ว่าพอน้องปลาเพิ่นยิ้มบ่รู้
ว่าแล้วก็ให้มันรับๆกันกับสีชมพูแหล้วเนาะน้องเนาะ
เอาสีแดงอ่ำเด้แดงอ่ำตับหมูหั่นเด้
แดงอำตับหมู
เออ
สีตับหมูก็บ่ได้เนาะ
ช่าง
เด้แดงอ่ำอ่ำ
เลย
เออ
ตับหมูแดงๆนิดนึงน่ะนะอ่า
แดงอำตับหมู ช่างว่าแท้แดงอำตับหมู เคยมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าน้องมักสีชมพูเนาะอืมคักเด้
ใส่บานแววในน้อยนึงเนาะ
คือสาวแววเลยเด้
เออ
เออสาวแววก็มักคือกัน
เออ
น้องเพิ่นก็มักนำเนาะ
โดยโดย
สีชมพูคือกัน
ความมักของผู้หญิงสีชมพู
แม่น
เออจะว่ามีได้
แต่ข่อยถ้าว่ามีบุญวาสนาเฮ็ดบ้านเฮือนข่อยก็บ่เอาสีชมพูนะ
เอา
มันหุ่งโพดเด้
เออ
ไปมักอยู่แต่ว่าแบบว่าเฮ็ดบ้านเฮือนนี่ข่อยสิบ่บ่มักปานใดสีชมพูนะ
เออ ป้าที่ทุ บาทนี่เห็นน้องป่าพายกระเป๋าเงิน
ป้
อืม
นี่
บ่มีหยังแล้ว
า
<laughs> บาทนี่ยังเห็นพายเนาะผู้ใดชื่อมาต้อนน้องล่ะ
ไอ้อันน่ะกระเป๋า บ่าวนะเพิ่น บ่าวยังลืมละ
เนี่ยบ่าอย่างนี้บาทนี่
เราสิไปหยอดหมูแล้วสิหยอดใส่กระเป๋าไว้แล้วเราไปใส่มาใส่สบาย
เนาะยันควักเข้ากระเป๋าเลยอยู่ จึงได้สมุนี้ได้ปลดแล้วบ่กระเป๋าเฮามื้อนี้
ว่าหยัดจะจัดใส่หมู
เอ่อ
ใส่กระเป๋า
ส่วนส่วนมากสิเกลือหมู
แม่น
อืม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 
มิวก็มีแต่ว่าอย่าปะได้เนาะปะคือที่บ่ได้เด้
โดย โดยเจ้าแปลกอยู่บ่น้องล่ะ เจ้าบ่เห็นไผแน่สองสามมื้อผ่านมานี่ทีมงานชุมอ้ายเอ้า
หลายคนนี่
บ่ทีมงานชุมอ้ายมีแต่สี่ห้าคน
แม่น
อืมยังขาดไผเอ้า
เห็นไผ ไผไผเคยมาแต่
เจ้าเจ้าบ่เห็นไผเจ้าแปลกใจบ่ นำทีมงานชุมอ้ายนี่ เออ
ไม่ใช่
เบิ่งลองลอง
บ่าวต้า
เอ่อบอต้าเอ่อเจ้าจักอยู่บ่ว่าเราเป็นยังไงจังบ่ขึ้นมา
บอต้าเออ
เอ้าเมียเราได้ลูกเลยจ้ะ
เออก็เดี๋ยวเจ้าเชื่อว่าบอต้าเราได้ลูกมันบ่แม่นเด็ดขาดเลยเรื่องนั้นนะ
เออน้องฮู้อยู่
อ่าบ่แม่นเด็ดขาดเลยคันจะว่าไปซั่นนะ
สิได้สน้องก็ได้ไปเยี่ยมสาวต้าเพิ่นอยู่บ่
แม่น
อื
ไป
ม
อืมเพราะว่าทางชาวต้านี่เป็นน้าสาวบ่หรือแบบใดเนาะ
เป็นน้าสาว
น้าสาวน้าสาวน้องลูกปลา
อืม
ไปเยี่ยมน้าสาวเป็นจังไดได้หลานน้อย
นักแพงลูกเราเห็นคืนเดียวก็อยากอุ้มแล่นเลย
โอ
บ่ได้เจ้าเฮ็ดไป้ซั่นบ่ได้เอื้อยตาเราให้แล้ว
ยน้องปลาอยากอุ้มลูกสาวตาเลย เออเพลงบ่เนาะ
ตัวอุ้มบ่ได้
อืม
มันยังน้อยบ่เป็นอุ้ม
ยังน้อยอืมแต่แต่เพลงแม่นบ่เนาะ
แพง
พอ ปุยอยู่แล้วเนาะอืม
จะปุยเยอะแล้ว
ขึ้นไปเยี่ยมน้าสาวเพิ่นได้ลูกเรามาเลี้ยง เนาะโอ
เลี้ยงหมูยัง้บ่พอบ่
เลี้ยงหมูยังบ่พอยังสิไปเอาลูกเราอีกอยู่ กล้าว่าเป็นป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่บ่เนาะ
เป็น
เจ้าเสียนุ่มใช้เอาป้อนเรา
อ่ะก็นำเลาแหล้วเนาะ
<laughs> อุ้มมาอุ้มมาน้ำซื่อๆ
อุ้มน่ะอุ้มมาซื่อ
แต่ว่าหิวนมหิวหยังเอาไปส่งเรา
แม่น
โอ้โห เป็นยังไงเจ้าคือบ่ไปหลินน้ำเราเอา
มื้อนี้บ่ได้ไปไปแต่กลางคืน
อืมว่าแล้วตอนแรกตอนคืนยังไปอืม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 
คืนนี้ไปก็ไปบ่ได้โดนน้าสาวปวดหัวแล้วก็มา
อ
อืมมื้อืนี้ก็มาแสดงความยินดีกับสาวต้าและก็น้องปลาเนาะที่ว่าได้บ้านในเฮือนตามความฝัน
ม เนาะอืมในบ้านในเฮือนบัดนี้เฮือนนี่สีชมพูอองตอง
แม่น
แม่น
โอ้
ชมพู่อองตอง
ยน่าสีอื่นก็บ่เอาสีชมพูว่าพี่น้องเอ้ย
สีชมพูก็งามเด้เนาะแบบเวลาแคตตี้นะตุ๊กตาแคตตี้ฮะ
แต่ แม่
ชมพูก็งามงามคนละแบบ
ตุ๊กตาแคตตี้ โดยโดยโดยเอ้าแคตตี้แคตตี้ข่อยบ่จักคำดอกว่าตุ๊กตาแคตตี้มันเป็นแบบใดพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ
จะได้น้องฮู้ว่าตุ๊กตาแคตตี้เอ้าบาดนี้มีแต่สาวแววฮู้
เจ้าเจ้าเจ้าจักจะบ่มื้อใดเพิ่นสิตั้งเสา
ยังต้องหามื้อหายามอยู่
ยัง
อ๋อ
อิ่มแล้ว
<laughs> อี อีเนี่ย
อีกินนมกิน
เอ
เออเพิ่นกินน่ม
อกินนม
จนอิ่มบาดนี้เนาะ
ช่วยน้องปลาแล้วเบิ่งคลิปตัวเองหัวอ้อยอ้อยผู้เดียวแล้วมื้อแลงนี่เนาะอ้ายน้องกับบานนี่บ่ฉันเนาะ
บ่เข้า YouTube บ่ได้
เออ เอา
เอาเป็นยังไงยังบ่ได้เลยบ่
ยังเข้าบ่ได้อีกบ่
มันบอกให้ลงชื่อ
เอ
เออข่อยบ่เฮ็ด
อเจ้าก็ลงชื่อแล้ว
อื้อมันบ่ได้แล้ว
น้องลูกปลาลูกครึ่งไทยอีสานเจ้า
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
มันยังเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้นี่แหละ
เออบ่ได้พอมันอยากยากอยู่พอพี่น้องเอ้ย
แม่นคือว่าน้องเพิ่นอยู่ได้แบบว่าสิตั้งสามารถสะเฮือนต้องหามือหายามยามดีเนาะ
แม่นแต่ว่าทางสร้างเพิ่นนี่สิขุด ขุดคุมแล้วก็เทเทเทหยังเพิ่นเอิ้นน่ะเท
ขุดไว้
อ่าเทเทเทหยังเนาะ
เทปูน
เทปูนแม่นอยู่เทปูนแต่ว่าอ้ายบ่จักชื่อมันที่ว่าเพิ่นเทบ่ให้เสาเจือนเสาเซเด้
เออ เธอน้องเทกันเปื้อนบ่
เครื่องดิน
เทสาบบ่
อ่า
เครื่องเสาของดินเนาะ
แม่นเอ้านี่แหละก็แนวแหละแนวนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งบ่เวียดก็บ่เป็นว่าเอ้า ตีกันที่นั่นได้อีกเดี๋ยวนี้ เนาะเออทางระบาวที่เป็นยังไงเหรอน้อง
เทิงแล้วนะบ่าว
นาบาวเพิ่นก็มา
อืม
อืมน่ะมาเยี่ยมอีก
เนาะทางบ่าวคือว่ากลับแล้วมื้อนั้นมาอีก
กลับแล้วก็มา
อืมคิดฮอดหลานบ่เนาะหรือว่ามาซอยเวียกทั้งสร้างเพิ่นนะเห็นหลานที่ปลูกบ้านทางเฮือนแล้วก็มาเนาะมาซอยกันตั้งน้ำตั้งใน
คุณป้าไก่น้องลูกปลาทั้งไร่ยังไงเนาะ
ไว้ไว้ให้สร้างเนาะไว้ให้สร้าง
ตีกันอยู่พู
อืมไว้
บั่มบั่มครับ
ไว้ให้สร้างนี่แหละไว้ เทปูนเทหยังกอยปูน
นี่ช่วยเวียกเพิ่น
แล้วก็จับหันจับนี่ช่วยกันและน้องๆเนาะเพราะว่าคันว่าถ้าทั้งน้องป่าเพิ่นนี่ ยันแบบบ่ทวงบ่ทัน ตัดเพิ่นบอกว่าไปตัดไม้มาเด้อสิตรงหันตรงนี้ยันตัดมาบ่เป็นยันบ่ถูก อ่า แล้วบ่าวเลยเอา อาสามาอยู่พี่ก่อนเนาะขอมาอยู่พี่ก่อนมาเฮ็ดเวียกบ้านเวียกเฮือนเนาะให้ทั้งน้องปลาเพิ่นก่อนปลูกบ้านสร้างเฮือนนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋สากรมการเฮามื้อนี้ จักเปอร์เซ็นต์ความเมื่อย
<laughs> บ่มี
บ่มีเนาะแสดงว่าบ่เมื่อย
บ่มีเมื่อยโอ้ยดีแล้วเนาะ
อืม
คุณไม่เหนื่อยฉันก็ดีใจแล้วฉันกลัวคุณเหนื่อยอยู่
อืม
โอ้โหพูดไทยเก่ง
อา
เอ้ยฉัน่ก็ซ้อมไว้สิ
อ่าเป็นไดเป็นไดน้องป่าเจ้าเป็นได
ก่อนฉันจะมาหาคุณฉันก็ซ้อมพูดอยู่
ถามแม่น้องป่าจักมือเถอะ
แล้วพี่ซ้อมพูดภาษาไทยนี่กี่วันคะ
โอ้ยทุกวันเลยค่ะ น้องลูกปลา คุณลืมภาษาไทย หรือยัง
ก็ลืมแล้ว
ลืมแล้วเหรอ
ใช่
ลืมแล้วตอนนี้คุณพูดภาษาลาวมันบอ
แม่นแล้ว
เอาอันนี้คือน้องแววตากับน้องป่าว่าภาษาไทยใช้กันพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอ้หยอกบ่หัวน้องปลานี่แล้วเนาะพี่น้องบ่ได้มาเห็นห้อยยิ้มน้องปลาหลายมื้อหลายเว้นเลยเด้
อืม แม่นแม่นก็ถือถือว่าหลายหลายมืออยู่ที่ว่าบ่ได้เอ่อเข้ามาทางน้องแววตาเพิ่นนะ
แม่น
อ่า แล้วแล้วคุณพูดอีหยังได้หลายกว่านี้บ่
บ่ได้แหละ
เออคุณพูดบ่ได้เลย
แม่นฉันกลัวว่าผิด
เออคุณกลัวว่าบ่ถือ
แม่นฉันกลัวว่าบ่ถูกฉันบ่อยากพูดอะไรแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะเอาไว้น้องไปทักขอมือใช่แหละเนาะ เป็นจังได้ท่าอยู่บ่มื้อนี้เบิ่งคืออยากได้ลายอีกแล้ว
ถ้าอยู่
เออ
เด้มันเริ่มขาวเริ่มงามแล้วเด้
เริ่มเกลี้ยงแล้วแต่กี้น่ะเป็นตุ่มถามน้องเราเมื่อนั้นเราว่าอันนี้อยู่ดีอยู่หรอวะ
แม่น
ตัวยังหลายอยู่บ่ เออ
นั่ง
คันว่ามันสิเบิดได้สิซื้อมาให้อีกนะเพราะว่ามันใกล้สิดีอยากให้ท่าให้มันเซาเลย
มือน้องเพาะบ่นะ
หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะมือหนูเพาะ
อืม
เสกสไลด์
เออล้างถ้วยล้างบวงแล้วมันแพ้
เอ อ โดยพ่อขออนุญาตนำน้องพ่อพี่น้องเอ้ยมือบ่เบียดพ่อตะกี้ให้เบาคำเพิ่นเบิ่ง อ่าเพิ่นว่าเจ้าอย่าให้อ้ายเด้ออ้ายสิเว้าสู่ฟัง
เคยหูอยู่
อ่าแม่นหยังเอา
หูนะ
<laughs> แต่ไม่อยากเว้า
เออแม่นหยังเอา
มันยังน้องปลาเว้าดู
บอกว่าไม่อยากเว้า
เอาบ่เวียดเว้าซะเอา
เอาคันมันสิตรงกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเนาะเพิ่นว่าจับไม้แก้งขี้เก่าน่ะมือเลยเพาะเพิ่นว่าแม่นบ่น้องปลา
แม่น แต่ว่าอันนี้แผลสไลด์
แต่แต่ว่านี่มันบ่แม่นพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นบางช่วง
อะไร เหลือแต่สาวแววบ่ฮู้นำหมู่เนาะน้องปลากับบ่าวเวียดนี่ฮู้กันเลย
เอ่อบางคนเพิ่นก็ว่ารูปอ่ารูปรูปหน้าเคียงรูปหน้าเคียงมือเพาะ
อืม
อ่ารูปหน้าเคียงแล้วมือเพาะบางคนเพิ่นก็ว่ารูปศาสตร์รูปศาสตร์ปัดศาสตร์แล้วมือเพาะ อ่ามันก็มีหลายคนหลายเว้าได้ที่จริงแล้วนะค่อยนำ
บ่สาวแววบ่ฮู้เรื่องหยังเลยเด้
เอ่อมือจะเคยเพาะบ่
พ่อก็แบบบ่ได้แบบนี้แบบ
จะไม่เก่งขี้เรียบร้อย บ่ขออนุญาตนำเนาะ
น้องปลาก็มาเวียนหูใจกันเลยเนาะเรื่องนี้
บอกกะได้ยินหลายคนเว้าอะนะกะแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นลีเพิ่นก็บ่ได้เว้าดอกหมู่นี่แหละเว้า
เออ
จักก็ไปฮู้มาแต่ไสหั่นนะน้องป่าได้ไผเว้าเอา
เขาก็ทำไม่เท่าคนอยู่แล้ว
<laughs> แต่ว่าที่จริงแล้วแต่มันบ่แม่นพ่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าใส่ว่าแบบนี้ซื่อ
เพราะว่าทางบ่เวียดนี่อ่าจับจุดได้อยู่นะเพราะว่า
บางคนก็แพ้สไลด์แพ้แพ้เวลาซักเครื่อง
อ่า บ่เวียดน่ะย่อไม้ย่อไม้มือโพงแบบว่ามือเฮาแบบว่าเฮาบ่ได้สู่จับมันนะ
อืมอืม
เฮามาจับมาย่อมันแตกบัดนี้มันแตกมันบวมมันมันเป็นมือแห้งมือกระด้างมาถึกน้ำถึกน้ำมันคุยมันเพาะบัดนี้
อืม
อ่า เพราะว่าบ่เวียดนี่ถึงสิเพิ่นหยังก็ตามแต่ว่าฮอดเดือนเดือนสองเดือนสองต่อเดือนสามเดือนสี่แม่นเพาะเดือนสี่นี่แม่นเกี้ยง
อ้าวเนาะก็ถือว่าหน้าที่สาวเวลก็หลายได้เนาะสิได้
อืม
ขอตัวลาก่อนเด้อน้องเด้อเลย
เลย
มามื้อนี้ก็
ลาละบ่ไปเมื่อเราเด้อกระเจรถเอาไว้ให้แน่
ย่างเมื่อก่อนบ่
<laughs> อย่างเมื่อก่อนโด
อ่าเนาะจังไดก็อ้าวสบายดีเด้อน้องเด้อสบายด
ยโดยโดยเอาหยอกเจ้าโดยสบายดีี
เนาะ
เนาะหาทางน้องแววตาเพิ่นก็สิขอตัวจบคลิปก่อนเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวเลยแม่น เพราะว่า มามื้อนี้เห็น
พุ่นแหละเพิ่นก็โชลี่กันกับอ่าเขาสาวแก้ว สาวแก้วเรื่องอ่าเฟซเบาซุกเนาะพ่อพี่น้องเนาะมีคนแฮกเฟซแฮกเฟซแฮกไลน์แล้วแหละไปขอเงินเนาะขอเงินนำทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นน้องป่าก็ระวังได้เพิ่นยันว่าเพิ่นเอาเฟซเบาซุกมาผัดยันว่าเจ้าผัดจักอยู่คือเขาเบาซุกสาวแก้วผัดเคยเข้ามา
โดย
เช่นหาว่าเอ้ยอยากยืมนั่นยืมนี่เงินเท่านั้นเท่านี้ อ่าผู้เพิ่นบ่หวังดีหั้นนะ
โดย
ก็ระวังไว้ เดี๋ยวเอ้าน้องป่าเอ้ยโอนเงินให้อ่าน้าบ่าวแน่จัก สี่ซ่าห้าร้อยหรือสี่ซ่าห้าพัน บัดไปโอนปอกไปผัดมันบ่แม่นช้าบ่าวสุกผู้ที่เรามานะบัดวิชาชีพพุ่น
โดย โดย
อ่าระมัดระวังไว้ อ่าระมัดระวังไว้ดีที่สุดพ่อพี่น้องเอ้ยย่านและบางเทื่อเพิ่นเอาไปลดเงินไว้ผมไว้ซื้อโง่ซื้อโม่อยู่ก็สิบ่ได้ซะแล้ว เนาะคือความฝันของน้องเพิ่นเลยได้พ่อพี่น้องเอ้ยคือเรื่องตัวงัว นี่คือส่วนเงินเก็บนะส่วนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้กันแหละเป้าหมายหลักๆนี่คือ อ่าเฮือนเนาะน้องเนาะ อ่าหลังจากได้เฮือนสมมติว่าปาฏิหาริย์มีจริงแล้วน้องอยากได้หยังเอาสมมติว่าได้เฮือนแล้ว
อยากได้ไฟฟ้าเด้อ
ปาฏิหาริย์ได้ อยากได้ไฟฟ้าเนาะเขาไว้เฮือนไว้ซานอยากสากโทรศัพท์โทรศัพท์อย่างสบายเป็นหยังจะน้อง มั่งเอามาแต่เฮือนตัวเก่ามาเอามาให้เพิ่นเอามาลงให้อยู่พี่
<laughs> ยังบ่รู้
อืมต้องต้องคิดก่อนเนาะ
แม่น
เพราะว่าถ้าน้องเชื่อว่าเออไปเอามาแต่พูดมาพี่รถก็ได้ย่านมันบ่ได้อ่าย่านแบบหนึ่งมานะบ่าวนะสาวเนาะมันผัดหลายคู่หลายคนเนาะน้องเนาะ
แม่น
อาสิเป็นอันพิษใจกันอีกนะพอเฮือนหลังนั้นก็ป้าไปหันแหละ นี่ก็แนวเพราะว่าบางคนเพิ่นก็เอ้ยยังให้มากอย่างฉันอย่างซี่ก็คันสิมากก็เหือแห้งเนาะน้องเนาะคันสิมากลงก็เหือแห้งเฮาผัดยันบ่ถึงยันมันบ่เพียงพอ คันหาคู่หาคนบัดเรื่องเขาเรื่องน้ำ จักสิเอาหยังชูเพิ่นอยู่เพิ่นกิน อ้าวว่าแต่เมื่อนั้นนะบ่าวเฮ็ดจะไปเปิดห้องลับว่าซั่นแม่นหลีบ่มีหยังมื้อน่ะ
<laughs> ข้าว
มีแต่ข้าวหั่นแหละเนาะ <laughs> เอาหยอกแซวกันไปเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกับทางน้องลูกป่าเพิ่น อ่าโดนๆเนาะขึ้นมาเยี่ยมมายามกันบาทหนึงพ่อพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางทีก็พุ่นละอยู่แถวบ้านเนาะก็ถ่ายคลิปลูกบอต้าเพิ่นลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้เจ้าเบิ่งอยู่บ่เห็นอยู่บ่ลูกบอต้า
บ่
คือว่าเขา YouTube บ่ได้คันในเฟซผัดยันบ่ได้เป็นเพื่อนเฟซกันก็บ่เห็นคือเก่า เนาะ อืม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 ไปไปซั่นแหล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางสร้างเพิ่นก็เมื่อกินข้าวกินน้ำตอนนี้ มันได้อยู่บ่น้ำยมน้ำเย็นสู่สร้างเพิ่นกิน
ยัง
เออยังอยู่คิดหารถไปชื่ออยู่ บอกในสาวจัดการเนาะไปเลยไปสิ <laughs> น้องเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะอ๋อว่าแล้วก็ใช้หมูนะนะบ่าวสิเกลือซอยนี่ แต่ว่าเจ้าสิตัวนะบ่าวก็ตัวนะแต่ว่านะบ่าวสิเกลือหมูซอยเด้อ เกลือกับบัดมันใหญ่บัดขายได้ราคาก็แบ่งปันกันในได้พอได้เงินซื้อน้ำมันมาหาแน่เนาะ อ่าแต่ว่าคันว่ามันใหญ่เต็มช่วงเจ้าสิขายในประมาณเท่าไหร่ราคมราคานี่
บ่ได้สิ
อ่ามวนเจ้าอันเกลือมันชุมื้อนี่แหละ <laughs> สิขายจึงได้เนาะกว่าว่าป้อนให้มันเต็มปัจจุบันเอาไปขายเนาะ เอาเอาน้องเนาะว่าหยอกว่าเชี่ยวกันไปเด้อน้องเกลือหมูซอยน้องเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเยี่ยมมายามกันแต่ก็ดีมุกดีใจน้ำเรื่องเฮือนเรื่องซ่านเนาะก็ได้
ใจ
หลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งน้องปลาเพิ่นนี่ก็ได้ ก็มีแต่ว่าพุ่นแหละเนาะหลายคู่หลายคนก็รอท่าถามไทยกับทั้งน้องปลาเพิ่นอยู่ให้น้องปลาเพิ่นไปนั่งอยู่ห่มอยู่เงาพุ่นละเนาะให้หลายคู่หลายคนถามไทย ต่อพ่อพี่น้องเอ้ยให้น้องปลาเพิ่นพักผ่อนน้ำเนาะ เพราะว่านี่แหละเอิ้นมากันนี่แหละอยากมานั่งเว่าบอลมันจะจ้อรถนี่แหละเพื่อนซ่านเพิ่นนี่แหละ ให้น้าบ่าวอยู่น้ำอยู่บ่น้าบ่าวเพิ่นผู้เพิ่นมาเยี่ยมนะ
อืม
ฮะถามมึงก่อน
ให้อยู่นำอยู่
บ่ให้อยู่เด้เพิ่นแหงเลี้ยงเขามาแต่น้อยพุ่นเนาะ อ่า อย่าให้น้าบ่าวเด้อ ว่าหยอกซื่อ
อืม
<laughs> ว่าหยอกว่าลิ้นว่าหัวกันได้พอพี่น้องเอ้ยว่าให้น้องปลาหัวเนาะพอพี่น้องเนาะเอาว่าลายใหญ่กันห้างสบายดีเด้อน้องป่าเด้อเนาะสบายดีีสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยสบายด
ไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ฮ่า โธ่ เนาะทั้งเล็กทั้งหยังก็เออคืออยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็คือใจขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเอาไปเฮ็ดหยังอะไรขึ้นไปใช้อีก เออ โอ้ย ตกกกมักดินดำแล้วเนาะบัดนี้ขึ้นไปยังอันนั้น
เอาขนมมา
โอ้โห คือไปเชื่องขนม
กินไม่ใช่ขนม
อ๋อ คือเดียวขึ้นไปหมูแดงครบบ่แม่นบ่เบิ่งนี่น้ำเค็งน้ำขาแช่อยู่หั่น
ครบหูครบหู
โอ้ โอ้ย
ตายปะ
โอ้ โอ้ยผิดแผนแล้วเจ้าผิดแผนแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ อย่า
เจ็บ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  ปวดครบเลย
โอ้ ที่ขึ้นไปเชื่องขนม โอ้โหเห็นไปแล้ว โอ้ที่ขึ้นไปแล้ว เอา โอ้ยน้องผมไปน้องเฮ็ดไปแล้วบาดนี้ โอ้ยน้องป่าเอ้ยน้องน้องป่าเอ้ยเฮ็ดไปแล้วบาดนี้เนาะเอาล่ะเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่าวเวียดไปเนาะ เอาสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี